ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ นี้ เป็นเช้าแห่งการทำงานนะคะ ก็จะพาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับความสวยงามของประเทศ Sweden นะคะ ตอนนี้ หลังหิมะตกนะคะ แผ่นดินจะเป็นสีขาวประเทศ Sweden จะสวยงามมากๆเลยนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวจะพาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มา พบกับ snö นะคะนั่นก็คือ หิมะนะคะอืม วันนี้เป็นเช้าแห่ง อากาศสดชื่นแจ่มใสอากาศหนาวเย็นนะคะ แล้วก็แสงแดดเจิดจ้า เดี๋ยวแอดมินนกจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปชมความสวยงามกันเลยค่ะ ไปชม ธรรมชาติของ ประเทศ Sweden นะคะ ไปดูหิมะสีขาวแผ่นดินสีขาวกันเลยค่ะ ไปชมความงามกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาพลัง เอฟ ซี ไปชมความสวยงามเลยนะคะ ค่ะ แอดมินนกพาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ชมธรรมชาติกันเลยนะคะ ธรรมชาติหลังหิมะหยุดตกนะคะ แผ่นดินจะเป็นสีขาวสวยงามมากๆเลย ให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยค่ะ โอเค อากาศเย็นมากเพื่อนๆแอดมินนกไม่ได้ใส่ถุงไม่ได้สวมถุงมือนะคะ ต้องเร่งทำค่ะ เพื่อพลัง เอฟ ซี นะคะ ได้ติดตาม ช่อง Kanlayapha Madam ค่ะ มาชมหิมะสวยๆนะคะ ท่ามกลางแสงแดดเจิดจ้า อากาศเย็นมากค่ะเพื่อนๆ กำลังพาพลัง เอฟ ซี นะคะ ข้ามถนนนะคะ อากาศเย็นมาก ไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆเฮ้ย เดี๋ยวแอดมินนกจะ พาพลัง เอฟ ซี นะคะ มาดูหิมะตัดตัดกับแสงแดดเลยค่ะ นี่คือหิมะตัดกับแสงแดดนะคะ สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆให้ชมกันเลย นี่คือของจริงนะคะ ประเทศ Sweden สวยงาม ดุจเมืองในฝัน แสงแดดเจิดจ้าตัดกับหิมะนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเช้าๆประมาณสองโมงครึ่งแอดมินนกกำลังเดินทางไปทำงานนะ ก็ใช้ช่วงเวลานี้ มาถ่ายทำหิมะสวยๆให้กับทุกๆท่านได้ชมกันเลยค่ะ สวยงามเป็นธรรมชาติ ประเทศ Sweden สวยงามดุจเมืองในฝันนะคะ ดุจเมืองในเทพนิยาย แสงแดดตัดกับหิมะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าวว้าวว้าวให้ชมกันเลย ชมความสวยงาม ชมความเป็นธรรมชาติค่ะ แผ่นดินสีขาว ประเทศ Sweden ดินแดนแห่งหิมะนะคะ หิมะ หลังหิมะหยุดตก สวยงามมากๆ ประเทศ Sweden เป็นประเทศที่เงียบสงบนะคะ เป็นดินแดนแห่งหิมะตก และประเทศ Sweden อยู่ในแถบยูโรปา สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆค่ะก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะมาเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ